ตอนทุบหรือตอนกระโปกวัวลานเพื่ออะไร การวิ่งวัวลานคือกีฬาท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรี การเลี้ยงวัวเพื่อวิ่งลานวัวก็เปรียบเสมือนนักกีฬา วัวที่จะวิ่งลานได้นั้นจะต้องมีเอกลักษณ์และลักษณะปราดเปรียวกระฉับกระเฉงคล่องตัวอึดทน การเลี้ยงวัวหนึ่งตัวเพื่อที่จะวิ่งลานจำเป็นจะต้องมีพี่เลี้ยงหนึ่งคนหรือกี่คนก็ได้ ที่คอยดูแลและฝึกฝนอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมความพร้อมและดูแลวัวลานตัวนั้นๆ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกหลังจากการตอนหรือทุบกระโปกวัวลานตัวนั้นๆจนหายดีไปจนถึงขั้นตอนการวิ่งแข่งในสนามลานจริง ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ว่าทำไมต้องทุบหรือตอนกระโปกวัววิ่งลาน เดี๋ยวเราจะอธิบายสั้นๆง่ายๆเอาเท่าที่เรารู้เนาะ ข้อแรก การตอนหรือทุบกระโปกวัวลานจะทำให้วัวลานไม่มีความรู้สึกคึกคะนองหรือเป็นสัตว์ติดสัดเมื่อเจอตัวเมีย ข้อสอง เราต้องการให้วัวหมดอารมณ์ทางเพศ เพราะลูกอัณฑะเสื่อมและไม่สามารถสืบพันธุ์หรือทับผสมกับตัวเมียเพื่อมีลูกต่อไปได้ ข้อสาม วัวจะไม่คึกคะนองทำให้ควบคุมหรือฝึกฝนและบังคับวัวได้ง่ายขึ้น ข้อสี่ พอวัวไม่คึกคะนองจะทำให้ง่ายต่อคนที่คอยดูแลและฝึกฝนและพาออกกำลังกายและอาบน้ำ ข้อห้า การทุบหรือตอนกระโปกวัวจะใช้คีมที่มีลักษณะอันใหญ่ๆที่เรียกว่าเบอร์ดิโซ ใช้หนีบบริเวณที่เป็นเส้นที่อยู่ตรงลูกอัณฑะหรือไข่วัวนั่นเอง บ๊ายบาย ติดตามชมและพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะ